ສະບາຍດີເພື່ອນ F C ทุกคนเนาะ มื้อนี้ช่อง B T หรือว่า TongBaotai สิมาแชร์ประสบการณ์อีก เรื่องคอมเปิดขึ้นที่ท่านเห็นอยู่นี่เนาะ มันขึ้นว่า No Bootable Driver เนาะ อ่ายี่ห้อ Acer E ห้าห้าหนึ่ง เนาะ ลักษณะมันขึ้นมาคือท่านเห็นนี่เราต้องหมด จะเอสบายดี F C ทุกคนมื้อนี้ช่อง T B T ต๋องบ่าวใต้ คือเก่าคนเดิมอ่าอาการตัวนี้อีกเนาะกำลังอัปเดตอยู่ อ่าสิมาเล่าเรื่องอาการตัวนี้แหละเนาะก่อนสิได้อัปเดตนี่ No driver มันขึ้นมาโซ่เนาะแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดได้แล้ว มันเป็นน้ำหยังไปเบิ่งกันเนาะ บัดนี้เฮามาเริ่มสตาร์ทเครื่องเนาะเสียบปลั๊กเสียบเข้าเบิ่ง อ่าเบิ่งไปนำกันเนาะ ลักษณะอาการของมันเป็นนี่เบื้องต้นกดให้เบิ่งก่อนเฮากดปึ๊บนี่มันสิขึ้นมาแบบนี้บาง ท่านก็สิว่าฮาร์ดดิสก์มันมีปัญหาเนาะแต่ก็ต้องไปเบิ่งนำกันก่อนเฮากดมันขึ้นมาแล้ว อ่ามันขึ้นมาลักษณะนี้เนาะ ก่อนอื่นเบิด อ่าให้ F C เฮาพยายามกดให้ท่าน F สอง เนาะ F ตัวสองนี่ F สอง อยู่นี่ ตอนเฮาเปิดเครื่องเฮาบูตเครื่องขึ้นมาให้กด F สอง ให้ท่านเนาะพยายามกด F สอง เนาะเสียบไฟเข้า กดนี่เฮาก็กด F สอง นำโลดนี่เพื่อให้เข้าตั้งค่ามัน เฮาจะเห็นแล้วนี่ อ่า มันมีหน้าต่างบูตเข้ามาที่ตั้งเมนูเนาะอยู่ในนี้นี่ นี่ที่ท่านเห็นอยู่นี่เฮาเก็บ F สอง เอามา กรณีมันเป็น อยากมีสองกรณีอันที่หนึ่งระบบ Windows บูตเข้าบ่ถูกหรือว่าเฮาไปตั้งค่าใดๆหนึ่งเนาะ มีบุคคลที่ว่าใช้คอมพิวเตอร์นี่ตั้งผิด อันที่สองแม่นถ่าน BIOS เบิดเนาะมันบันทึกบ่ได้ความจำของมันความจำที่ว่า แรม มันเซฟเมียนฮะมันต้องมีถ่านสามโวลต์อยู่ในนี่เนาะอันนี้เว้าเรื่องระบบสร้างอันนี้เฮามาเบิ่งกัน มาเช็คอยู่บน เลื่อนมาเช็คอยู่บนว่า boot เนาะ B W O T เลื่อน selection เนาะ เลื่อนมาเนาะเบิ่งตำแหน่งมันเนาะ ทึก ทึก ทึกมาหา boot เนาะ อ่ากรณีที่เราเลื่อนมาหา boot แล้วเนาะช่อง boot นี่มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าสำหรับมือใหม่หัดซ่อมพวกคอมพิวเตอร์เนาะ ให้สังเกตตัวหนังสือสีขาวตัวนี้มันบอกว่า boot mode นี่เนาะ ถ้ามันขึ้นลักษณะนี้เราจะบ่สามารถบูตเข้าได้ ดังนั้นเราต้อง enter เข้าไปเพื่อตั้งค่าเนาะให้มันเป็น ความหมายคำว่า Legacy เนาะตัวมันว่า U E F I นี่มันจะบ่สามารถบูตได้บ่เห็น Windows เนาะ เออเราต้องเข้าเลื่อนอยู่นี่เนาะ เลื่อนอยู่นี่ลงมา เนาะ ตอนนี้มันเป็นลักษณะนี้นี่ มันขึ้นมาลักษณะนี้เฮา enter กด enter เนาะ enter แล้ว เฮาเลื่อนลงมาหาข้อที่สองนี่เนาะ เลื่อน arrow key ลงมา เลื่อนลงมาคำว่า Legacy เนาะเออเฮาจึง Enter เอาเนาะมันจึงสิเห็น hard disk เฮาเนาะเพราะว่าเฮาบูตเข้าบ่ได้อันนี้เอานำมาฝากลองกด Enter เนาะปึ๊บมันขึ้นมาโอเคแบบนี้เฮาก็กดโอเคอีกเพื่อให้มัน safe mode เข้าไปเนาะโอเคอีกขั้นตอนนี้กด Enter อีกอ่ากด Enter อีกอ่ามันเข้ามาตัวนี้เออเฮา save ออกบัด save ออกเฮาเลื่อนมาอีกข้อหนึงขอตัว exit ออกนี่เนาะเลื่อนมาตัวนี้แหละเฮาเฮ็ดทางลัดก็ได้ F เก้า คาโรงงานแต่เฮา save เลยบีบ F สิบ เนาะ F สิบ F สิบ save ออกเนาะข้าพเจ้าเป็นช่างซ่อมเนาะเอามาแนะนำกด F สิบ save ออกเนาะอ่าเบิ่งมันบูตก่อนมันบูตเข้ามาแต่มันบูต Windows เข้ามา Windows สิบเนาะป้าให้มันบูตตามขั้นตอนของมันแหละช่องของต๋องบ่าวใต้สิพยายามอัปเกรดลงให้สำหรับแฟน เอฟ ซี เนาะอ่าเบิ่งกันไปจนจบคลิปนี่ก็มีหออยู่ตัวนั้นเดี๋ยวรอถ่าเนาะเดี๋ยวมันมาแล้วที่มีชื่อของข้าพเจ้าอยู่เนาะกีตอง Acer อี สิบห้านี่ข้าพเจ้าได้ลงให้แต่ก่อนให้ลูกค้าอันนี้มันเกิดจากกรณีที่ว่าบุคคลเอาไปใส่เนาะที่ว่าลูกหลานเพิ่นเอาไปกดผิดน่ะนะมันได้เข้าไป safe mode มันผิดมันก็เลยเข้า run Windows บ่ได้เนาะหรือว่า boot Bios บ่ได้ Bios บ่สามารถสิเห็นอ่าวิน Windows ได้เนาะเวลามันบูตเฮาลองเอ่อเมาส์ตายเนาะต้องเอาเมาส์นอกเมาส์ของเพิ่นมันเสียเฮาต้องใส่เมาส์นอกก่อนเนาะอ่าเมาส์ของเพิ่นมันมันมีปัญหาแต่ก่อนพุ่นเอาซุบเมาส์เข้าไปอ่าหลังจากเฮาซุบเมาส์ตั้งโต๊ะเข้าไปนะฮะทดลองเอามาเช็คเบิ่งไฟล์ C ไฟล์ D เออเข้ามาได้ปกติเนาะเข้ามาได้ปกติแหละ Windows สิบ ที่ข้าพเจ้าได้เคยลงเมียนให้องค์กรให้ลูกค้าเนาะถือว่าโอเคบางครั้งอาจจะบ่เจอปัญหานี้เอาไปหาช่างเขาให้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์โหลดได้หั่นเนาะอ่าข้าพเจ้าจะ restart และมอดใหม่เนาะออกก่อน restart แล้วเปิดขึ้นมาใหม่อ่ามอดก่อนจะเปิดใหม่เนาะ shutdown ก่อนลองมือกดบ่เราเคยเปิดสตาร์ทเอ้ามันบูตเข้ามาปกติบ่ปกติแต่ว่ามัน save ถ่าน BIOS บ่หมดเนาะสรุปถ้ามันเป็นอาการแบบนี้แม่นถ่าน BIOS มีปัญหานี่หลังจากทุกอย่างปกติเราต้องได้อัปเกรดเนาะอัปเกรด Windows เพราะว่า Windows นี่มันเป็น Windows ใส่ชั่วคราวเนาะบ่แม่น Windows เฮาซื้อจากบริษัทเฮาต้องได้อัปเดตทุกครั้งเนาะมันสั่งอัปเดตคืออัปเดต TongBaotai มื้อนี้มาซ่อมคอมให้ลูกค้าก่อนเนาะเอ่อใบสั่ง
วิธีเนาะ
Your request.
จอเสียคีย์บอร์ดเสียโอ้คือหลายอาการเสียแท้วะซ่อมได้อยู่บ่ได้เนาะช่าง TongBaotai